สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมาพบกับคุณครูจอยนะคะ กับหนังสือดรุณศึกษาปฐมวัยค่ะ วันนี้เรามาพบกันในบทที่ 13 และ 14 ค่ะ บทที่ 13 อักษรต่ำ 14 ตัวผันด้วยไม้เอกค่ะ เท่าทอเอาเทาไม้เอกเท่า พ่อพออพอไม้เอกพ่อ ว่าวออาวาไม้เอกว่า ชื่อชออือชื่อไม้เอกชื่อ แม่มอแอแม่ไม้เอกแม่ เล่าลอเอาเราไม้เอกเล่า ย่อยออยอไม้เอกย่อ เช่าชอเอาเชาไม้เอกเช่า ไล่ลอไอไลไม้เอกไล่ แน่นอแอแนไม้เอกแน่ เน่านอเอาเนาไม้เอกเน่า ที่ทออีทีไม้เอกที่ คู่คออูคูไม้เอกคู่ ล่อลออลอไม้เอกล่อ แช่ชอแอแชไม้เอกแช่ ค่าคออาคาไม้เอกค่า ย่ายออายาไม้เอกย่า พี่พออีพีไม้เอกพี่ แร่ลอแอแรไม้เอกแร่ โง่งอโอโงไม้เอกโง่ สู้ซ่าสู้ซ่าซออูซูไม้เอกสู้ ซออาซาไม้เอกซ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ มอไอไมไม้เอกไม่ ชอไอชัยไม้เอกใช่ โง่เง่าโง่เง่างอโอโงไม้เอกโง่ งอเอาเงาไม้เอกเง่า ร่ำไรร่ำไร รออำรำไม้เอกร่ำรอไอไร ปู่ย่าปู่ย่าปออูปูไม้เอกปู่ยออายาไม้เอกย่า ร่ำไปร่ำไปรออำรำไม้เอกร่ำปอไอไป พ่อแม่พ่อแม่พออพอไม้เอกพ่อมอแอแม่ไม้เอกแม่ ไม่มีไม่มีมอไอไมไม้เอกไม่มออีมี เท่าไรเท่าไรทอเอาเทาไม้เอกเท่ารอไอไร ไม่ได้ไม่ได้ มอไอไมไม้เอกไม่ดอไอไดไม้โทได้ ไรนาไรนา รอไอไรไม้เอกไร่นออานา ไม่เอาไม่เอามอไอไมไม้เอกไม่อเอาเอา ทำไร่ไถนามีกำไร ไม่ทำที่พ่อแม่ให้ทำก็ไม่ดี ผู้ใดซื่อก็ให้ซื่อต่อ ผู้ใดงอก็ให้ดูแง่ จะหาผู้ที่ใจดีเท่าใจแม่ก็ไม่มี เจ้าชื่ออะไรว่าไปที มาต่อด้วยบทที่ 14 นะคะ อักษรต่ำ 14 ตัวผันด้วยไม้โทค่ะ น้ำนออำนำไม้โทน้ำ แพ้พอแอแพ้ไม้โทแพ้ ม้ามออามาไม้โทม้า ฟ้าฟออาฟาไม้โทฟ้า ร้อลออลอไม้โทร้อ ไว้วอไอไวไม้โทไว้ เช้าชอเอาเชาไม้โทเช้า แท้ทอแอแท้ไม้โทแท้ ใช้ชอไอใช้ไม้โทใช้ คูคออูคูไม้โทคู เล้าลอเอาเราไม้โทเรา ซื้อซออือซื้อไม้โทซื้อ ไม้มอไอไม้ไม้โทไม้ น้ำนออำนำไม้โทน้ำ ชี้ชออีชีไม้โทชี้ ซ้ำซออำซ้ำไม้โทซ้ำ ขาคออาคาไม้โทขา นี้นออีนีไม้โทนี้ เท้าทอเอาเทาไม้โทเท้า แม้มอแอแม้ไม้โทแม้ ช้าชออาชาไม้โทช้า มือมออือมือไม้โทมือ ไม้เท้าไม้เท้า มอไอไม้ไม้โทไม้ ทอเอาเทาไม้โทเท้า ท้อแท้ท้อแท้ ทออทอไม้โทท้อ ทอแอแท้ไม้โทแท้ ท้อแท้ ขี่ม้าขี่ม้า ขออีขี่ไม้เอกขี่ มออามาไม้โทม้า ใช้ได้ใช้ได้ ชอไอชัยไม้โทใช้ ดอไอใดไม้โทได้ พ่อค้าพ่อค้า พออพอไม้เอกพ่อคออาคาไม้โทขา ต่ำช้าต่ำช้า ตออำตำไม้เอกต่ำ ชออาชาไม้โทช้า ไฟฟ้าไฟฟ้า ฟอไอไฟ ฟออาฟาไม้โทฟ้า แม่น้ำแม่น้ำ มอแอแมไม้เอกแม่ นออำนำไม้โทน้ำ แม่น้ำ ใต้เท้าใต้เท้า ตอไอไตไม้โทใต้ ทอเอาเทาไม้โทเท้า ป่าช้าป่าช้า ปออาปาไม้เอกป่า ชออาชาไม้โทช้า เซาซีเซาซี ซอเอาเซาไม้โทเซา ซออีซีไม้โทซี เล้าไก่เล้าไก่ รอเอาเราไม้โทเล้า กอไอไก่ไม้เอกไก่ ตีม้าร่อรู้ไม่ดีใช้ไม่ได้ เขาว่าดีแก่เราก็ให้จำไว้ในใจ แม้เขาว่าดีแก่เราก็ให้จำไว้ในใจ ถ้าน้ำใจซื่อก็ให้มีผู้เขาไว้ใจ พอใจไว้ให้ขี่ม้า พอใจช้าให้ขี่โค พ่อค้าวาจาดี มีผู้เขาพอใจซื้อ ความหมายของคำนะคะ มาร่อ คือเครื่องตีของจีนทำจากโลหะคล้ายถาด ตีให้มีเสียงดังค่ะ แล้วพบกันนะคะ ในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมส่งคลิปไลน์การอ่านหนังสือดรุณศึกษาในกลุ่มไลน์ให้ครูจอยดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ